สวัสดีค่ะ ตูนร้าน Titima ดอกไม้สดนะคะ วันนี้ตูนจะพาเพื่อนๆมาจัดแจกันดอกไม้สดกันนะคะ วันนี้โจทย์ที่ลูกค้าให้มาก็คือ เป็นแจกันโทนสีสดใสจะใช้ไปในงานเปิดกิจการใหม่นะคะ ก็ได้เลยจัดไปตามคำขอลูกค้าค่ะ วันนี้โทนสีที่ตูนจะใช้นะคะ ก็จะเป็นโทนส้ม แซมชมพูอ่อน แล้วก็แซมม่วงนิดๆนะคะ เป็นสีแบบที่แบบปักแล้วดูสดใสนะคะ นี่นะคะ ทรงที่จะใช้นะคะก็คือทรงสามเหลี่ยมนั่นเองนะคะ เพราะว่าทรงสามเหลี่ยมน่ะจะทำให้แจกันดูใหญ่อลังการเป็นทรงที่ค่อนข้างยอดนิยมเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ ตูนก็จะปักตรงกลางนะคะ ตูนจะใส่ลิลลี่ให้ด้วยนะคะ เป็นจุดดึงสายตาเป็น center นะคะ นี่นะคะ พอเราปักทรงได้แล้วนะคะ เป็นทรงเราก็จะแซมใบนะคะ ใบที่จะใช้ก็คือมีใบพุดแล้วก็ใบเฟิร์นนคราชนะคะ ใบเฟิร์นนคราชนี่ดูสวยมากนะคะทำให้แจกันดูอลังการดูมีราคามีความหรูหรามากๆนะคะ ตัวนี้นะคะ ใช้แซมด้านในก็ได้เหมือนกันนะคะ จากนั้นนะคะ ดอกสีม่วงๆตัวนี้นะคะ เรียกว่าดอกสแตติกค่ะ สีนี้นะคะ พอแซมเข้าไปแบบไม่ต้องเยอะมากนะคะ แซมไปนิดๆกับสีส้มนะคะ เพราะมันเป็นสีที่ตัดกันใช่ไหมคะ ก็จะทำให้ดูสดใส สดใสมากๆเลยนะคะ และก็ขาดไม่ได้นะคะ ราชินีของเราก็คือดอกยิปซีนั่นเองนะคะ เราจะใส่แบบตรงจุดช่องว่างๆไปนิดๆนะคะ ไม่ต้องแน่นหนามากนะคะ แซมแซมเข้าไปนะคะ ตรงช่องนะคะ แซมเข้าไปนิดๆนะคะ นี่ค่ะ ก็จะทำให้งานดูเต็มมากแล้วมากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่นะคะ ง่ายมากเลยนะคะ จริงๆใครจะปักก็ปักตามได้เลย ด้านหลังเราก็ต้องเก็บใบให้เรียบร้อยนิดนึงนะคะ เรียบร้อยแล้วสวยไหมคะ พร้อมเสิร์ฟได้เลยนะคะ สีสันสดใสตามโจทย์ลูกค้าเลยค่ะ